มาแล้วครับผมมาพูดกันต่อนะครับ อันนี้เป็น เป็นช่วงเริ่มไถนาหุดนะครับผม เป็นนาปีนะครับผม นี่ครับแถวนี้ก็ บางเจ้าก็ไถไปแล้วบางเจ้าก็ยังนะครับ นะครับ แอล สี่สิบ วันนี้ทำงานทั้งวันนะครับ เปิดฤดูกาล นะครับการตัดหัวงานนะครับผม นะครับเจ้าของรถครับเสื้อเหลือง <laughs> พี่ชาย มา นี่นะครับออกจะเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าผลงานนี่ดูได้นะครับผมนี่ครับ ร่องนี่กบกันสวยมากนะครับผม นี่ ชมอีกละ <laughs> ธรรมดาครับ มีใครชมก็ชมตัวเองนะครับ คำๆนะครับผม นี่ครับร่องกบกันสวยมาก ให้ใช้รถไถ แอล สี่สิบ เมื่อวานก็สิบกว่าไร่วันนี้ก็น่าจะสิบกว่าไร่นะครับ ไถไปเรื่อยๆนะครับผม ก็รถ หนึ่งก็รถมันคันเล็กนะครับผม แต่ไม่เกินห้าศูนย์ กี่ไร่หรอกครับ ได้คันเดียวนะถ้าไปสองคันนี่ผมว่าเร็ว ไปสองคันนี่ไถถ้าไป ถ้านาประมาณ นี่ถ้านาประมาณนี้นะครับ ไถ ไถอ่างาน งานละคันเลยครับ คันนี้ลงงานนี้คันนู้นลงงานนู้นนี่ ถ้างานใหญ่ๆก็ ไถตามรอยกันไปนะครับผม นี่นะครับผมเก็บภาพบรรยากาศนะครับ เปิดฤดูกาล นี่นะครับผมบรรยากาศ โอ้ไถสวยมาก โอเคนะผมคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผม เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ